ไป
ดากสั้นคือมันเป็นจังซั่นเอง
เป็นจั่งซั้นเอง
ใส่1 2 3 4 5 6
เจ็ด
7พุ่นครับอยู่พุ่น โอ้โอ้พี่น้อง แห้งอยู่เลยครับ มาแล้ว โอ้ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมือนี้มากับบ่าวเต้ยครับ มือนี้เขามาหยังครับบ่าว
ใส่เย็นใส่ปลาไหล
ใส่ปลาไหลครับผม ใส่ปลาไหลในหูนะ ก็ใส่ไว้แล้วนะครับผม ตอนใส่บ่ได้ทายเนาะอย่ามันเสียเวลาครับผม นี่เปียกเบิดแล้วครับบ่าวอีสานเพิ่งไปใส่มาเสร็จก็เลยมายามหม่องแรกเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับนี่ใส่ไว้สางนี่ครับนี่ต้นกระถิน บรรยากาศยามบ่ายครับนี่ช่วงเขาแรง บรรยากาศแห้งแล้งครับ หาอยากหากินเบิ่งครับมื้อนี้บ่แม่นการต่อนกครับ เดี๋ยวยังได้รอลุ้นเบิ่ง ไว้เป็นยังไงเนาะบ่าวนะ ใส่ไว้จักลังก่อนจ้ามึงนี่3หรือ4เดี๋ยวนี้3ไปลุ้นมาครับตอนใส่นี่มันโผล่หัวออกมาพร้อมดิ แต่ว่ารอจังไดมันก็บ่กินครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใส่บ่ได้ใส่เนาะครับผมบ่ได้ใส่ให้เบิ่งครับอย่ามันเสียเวลาครับ นี่แหละครับถ้าลุ้นโลดนะครับผม ติดตามครับผม ใส่ไว้ทั้งเบิด10กว่าหลัง10กว่าหู้ครับ หางเทียนก็คือยังเป็นหู้เดียวกันนี่แหละครับก็เลยใส่ไว้ซื่อ เพื่อไว้ครับมันหู้แยก บรรยากาศเนาะ ยามเขาแรงครับยามบ่าย ลุ้นเบิ่งครับหาอยากหากินเบิ่งมื้อนี่ ดากสั้นบ่จ้า คือนิ่งเลย โอ้ อยู่คือเก่าอยู่ครับ บ่มีเอียนบ่นี่เนาะ นี่หูนี่เห็นหอดหัวเลยครับนี่ สงสัยบ่กินครับ บ่หมานครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อ
ไก่
เนื้อหมูเนื้อหมู
อืม
หูนี่แหละครับเห็นหัวมันโผล่ออกมาครับมันบ่กินครับ เดี๋ยวใส่ไว้อีกครับ เดี๋ยวพาไปลุ้นหมองไม้ครับผม
บ่
บ่คือเนาะ เอ้า หมองแรกก็คือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย สางที่สองพี่น้อง มีห้อยดึงครับ จ้า จับกล้อง มีห้อยดึงครับหูใหญ่ครับ สิอยู่วะ ตึกอุ้ยอยู่ครับ อยู่ครับ มามา มาบักละ โอ้โอ้พี่น้อง แห้งอยู่เลยครับ มาแล้ว โอ้ โอ้โหพี่น้อง แต้มแรก แหกหมาน
เตรียมแรก สร้างสอง
สั่งสองครับหมองแรกซี่หลังบ่ถือครับ เจอสั่งสองครับโอ้ขึ้นฟังกันจ้า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เสียดาย จัดแล้วครับ ไปสวย ขึ้นฟังเราก็สบายใจครับผม โอ้พี่น้องเลย เบิ่งเอาเลยครับบักเหลืองครับ ฤดูกาลแรกของปีอ่ะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งสางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับหมานที่เขาครับนี่
ตัวยังไงวะ
สุดยอด เอาพี่น้องครับเห็นอีกหูหนึ่งครับนี่ หูใหญ่อยู่ครับมันเปิดออกใหม่ๆเลยนี่ เดี๋ยวหยิบใส่ก่อนไปยามหมูนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ให้เบิ่งน้ำนี่เหยื่อเนื้อไก่ครับเฮ้ยเนื้อหมูครับเอาผิด เนื้อหมูบ่เคยทำให้ผิดหวังครับ เขาก็หาไม้ไผ่มา แง่ครับ นี่ครับหัว แย่ลงไปนะครับผม โอ้ยคือตื่น มันเป็นหูเอียนคือหูอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวซ้ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอาพี่น้องครับโดนอีกแล้วครับ นึกว่าต้องเป็นบ่ถือครับ เลยไปทายแต่ที่แหลกครับ เอาเบา โอ้แห้งแห้งแห้งตัวนี้ ดึงแห้งครับดึงแห้ง
เอาดีๆเด้อ
โอ้โอ้
งาไม่หลาย
งาไม่ไหลงาไผ่อีกแล้วผมโอ้มาบ่ล่ะ บ่มาเด้บัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยคือเป็นกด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 จานขุด โอ้ยขุดแท้ เฮ้ยคือนิ่งเลยบัดนี้ คือนิ่งแต่ครับ
เดี๋ยวว่าเด้อ
โอ้นี่เด้โผงมันน่ะ มันต้องไปของอยู่งาใหม่แท้ เอาคือเงียบเลย
มันเหนียวมั้ง
เห็นปะ ใส่ละ
เสียงเงาวะ
ยาวอยู่อันนี้ เดี๋ยวด้วยครับ นึกว่าต้องบ่ถือพี่น้องเห็นมันเสียงมันบ่ตึงไหม
ลงมา
คือปุดปัดปุดปัด มันคือบ่สู้ล่ะที่นี่ แม่นไปแล้ววะ ฮะ
บ่หรอกมั้ง
สางสาแล้วเด้อครับสาง โอ้ย
สู้วะ
บัว หูจางไงเด้ รุดเลย นี่เด้โอ้ยหูบักไง
นี่ดิ
ตัวซ้ำนี่ครับ
นี่ครับตัวเย็น
หูยางไงครับ ตัวซ้ำนี่นึง เอาบ่เป็นหยังครับ
ตัว
พ่อได้ขัวได้อ้อมนั่นนี่ เนาะเบานะ
แมน
คือว่าหมานอีกแล้วครับบ่ได้ทายแต่ที่เหลียครับนึกว่าอันบ่ถือ มาดึงเบิ่งบัด ตึงๆวะ มาอีกแล้วหนึ่งเต็ม
คือหมานอยู่เหมือน
นี่ครับ เต็มสอง สุดจัดประหลัดบอกครับผมผัดเอียนเหมือนแรงครับ ไปอีกสางครับผมไปรุ่นกันเดี๋ยวเก็บกันครับแต้มสองครับ หมองนี้แล้วครับพี่น้องหมายที่เด็ดครับ ใส่บาง หาหกหลัง หูหลายครับ ดากสั้นจะกวดบ่ โอ้เฮ้ยมีดากสั้นครับมีดากสั้น เฮ้ยจังได เฮ้ยจ้า
ไป
ดากสั้นคือมันเป็นจังสั้นเอง
เป็นจั่งซั้นเอง
ใส่1 2 3 4 5 6
เจ็ด
7พุ่นครับอยู่พุ่น สิได้จักตัววะ โอ้เสียคือย้อนอยู่คือเก่าเลย บ่เอา น้ำบกอีกสักพร้อมครับแม่นออกบ่นี่ บ่กิน
ห่างบ่
ใส่ไปคือเก่าครับ เดี๋ยวจังมายามมืออื่น ลังนี่เด้เฮ้ยเสียคือสีตึงๆวะพี่น้อง มีร่องรอยเลยครับของการดึงเลยครับนี่ อยู่บ่ล่ะ อยู่ครับอยู่เบาเบา จับจับจับแต่กวนนั่นมันคือเป็นจังสั่นบ่หูครับคือแม่นเบาโอ้ยเหยียบดินลงตัวนี้ มาบ่ มาอยู่ครับ
หลังนั่นตึงวะ
โอ้ย
หลังนั่นตึง
แห้งอยู่ดิ โอ้ ออกนอกวะแม่นบ่วะ
แมน
มามามาบักละ มา มาลูกมา
มันลงน้ำ
หม่างไม้ครับ เอ้ย มาแล้วครับ
อู้
โอ้ย
ไปเนี่ยอยู่
ใส่สวยอยู่เอาไปเอาไปจ้า ขึ้นไปก่อน ละ
นี่ครับพี่น้อง
โคตรได้เยอะบ่ นี่จ้า
บ่ฮู้ว่ะ
โคตรได้วะ
บ่
โคตรว่าได้เดี๋ยว
หลังนั้นก็จึงได้ว่าแม่นติ
เก็บก่อน เก็บก่อนครับพี่น้องสักครู่ครับ เนี่ยใส่สวยครับตัวซ้ำบางหันแหละ โอ้ย
ต่างกัน
หมื่นครับ ขึ้นไปก่อนจ้า มันสิพาเขาลงนี่ จะตาย เฮ้ย ดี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  นั่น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  โอ้เนาะเออ
ต่างกันพี่น้อง
โอ้ย นี่ครับหลังนี่ มันเสียกดึงเข้าไปอยู่ครับ จะโดนมั้ย อยู่ครับอยู่ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วโอ้ ยโอ้ยจ้าจ้าเอาไปเอาไป เฮ้ยตกตกตก โอ้ ใหญ่กว่าเก่าครับตัวนี้
ไงก็เก่า
มองเดียวเลยครับนี่ ไปไปขึ้นไป โอ้หมื่นหมื่นพี่น้อง มันละ เอาใส่เอาใส่ เอาใส่ทั้งขวดละ มาอีกแล้วครับใส่สวยครับเนี่ย โอ้มันดึงบ่ตึงครับ หัวแต่กินมั้ย นี่ครับแต้มซี ใส่สวย เอาขวดไว้นอกมันยังบ่อยู่ โอ้โหใหญ่ขาดได้จ้ะ มันมีอยู่สองตัวเดียวเขาบ่ได้มีเข้า ใหญ่ไปทางกับน้ำไผ่เลย มึงมาย่างครับ จากยังเป็นยังแหละมือนี้ กับบ้าวอ่ะ เหลืออีกสองหลังสามหลังครับท่านได้ดึงเบิ้ง
รอลุ้นรอลุ้น
รอหลุนมั้งครับ นี่เห็นหูใหญ่เลยครับ สงสัยสิบ่กินว่ะ อันนี้บ่ทันได้เอาครับ หูใหญ่ครับตัวนี้ หูใหญ่แห้งด้วยครับนี่ เบิ่งครับ ฟังนี่ บ่กินเฮือนเดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับ เดี๋ยวใส่ไว้ไหม มองนี่ล่ะ มองนี่คือ เป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ ผมเหยียบมันจมไปซื้อครับ เอาเดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับผมเดี๋ยวไปรุ่นอีก 2-3 หลังเนาะเบาเนาะ
แม่น
ติดตามครับผม นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้เสียบบ่ตึง เอาใส่ไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยมา สางนี่สองหลังครับอยู่แก้ว เบิ่งหนูครับ สางนี่ โอ้ เบิ่งห้อยมันขุดครับน้ำขังขังน้ำ ปุ่นแปว กวนจึงปึง คือบ่ล่ะ ปลาไหลก็ได้ คือเงียบ โอ้เสียกบ่ตึง ย่านแต่เขาแท้งไปกินเหรอครับมองสิ บ่โดนครับ หลังคุณ อยู่คือเก่าครับ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นนั่น มองแรกเนาะ อาเจียขากลับมันถือครับผมตอนนี้เขาได้มาแล้ว4เด้
แม่น
4แต้มอ๋อเดี๋ยวถ่ายรุ่นเนาะเบาเนาะ เดี๋ยวใส่ไปคือเก่าครับ วางเลยเนาะพี่น้องเอ้ยสางนี่ โอ้คืออยู่คือเก่าเลยกวดก็ได้ โอ้ สงสัยสีแห้วครับ แห้วแน่นอน บ่ถือครับ เราใส่ทิมไว้นี่ละ มืออื่นยังมายามครับผม บ่ดึงเลยครับ บ่ดึงเลยจ้า ใส่ไว้นี่ละ ใส่เอาผลงานเขามาเบิ่งกันเป็นไดมือ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานเขาเนาะ
แม่น
4 แต้มครับ นี่ ถือว่าพ่อได้พัดเพชรครับ โอ้ยุงกันปานยังบาน อดได้บ่บุ
น้องคอยไปกดอยู่เฮียน
เนาะ เอาพี่น้อง
มัน
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำเนี่ยเนาะเบ้าเนาะใส่โยกขึ้นเบิ่งกันหน่อย นี่แหละครับ
ลงโล่ฮะ
ผลงานวังโล่นี่แหละครับนี่ เอียนซีตัว ก็ได้พัดเนาะเบ้าเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเบ้าเนาะ
งาน
เพื่อเป็นกำลังใจครับให้ช่องบ่าวอีสานสายล่าน้ำเด้อครับผม มื้อนี้เป็นการหากินครับบ่ได้ไปออกต่อนกเนาะเบ้าเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยพุ่นละครับพี่น้องฝนลงก่อนจังสิออกครับ แต่ว่าก็สิโดนๆก็สิไปเรื่อยอยู่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้นกมันต่อยากเนาะเบ้าเนาะ
แม่นมัน
นี่บ่ได้ออกครับ
แห้งมันแรงโพด
แห้งแล้งนกบ่ขันบ่หยังครับ แม่นมากกับบ่สู้นะครับผม จังใดก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะเบ้าเนาะคลิปนี้ สุดท้ายนี่ก็ขอบุญขอบคุณครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ